กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ map Grand Piece นั่นเองนะครับวันนี้ในที่สุดก็มาถึงคลิปนี้นะครับคลิปที่ผมได้ ID Magma นะครับมารีวิวจนได้นะครับผมต้องขอบคุณน้องนะที่เขาดูผมใน live stream แล้วเขาก็ทักมาบอกว่าพี่ผมให้ยืม ID ได้นะ ผมก็บอกว่าขอบคุณน้องเขานะครับที่มีจิตใจดีงามนี้ให้ยืมมารีวิวนะครับผมขอบคุณที่เชื่อใจกันนะครับน้องนะครับส่วนน้องเขาชื่ออะไรนะผมไม่ได้สอบถามนะครับแต่ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับใครที่อยากให้ผมยืม ID มาทำรีวิวผลต่างๆ ก็สามารถทักเข้ามาใน Discord ได้นะครับใครที่มีจิตใจดีงามนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือนะซูชิโฮรินะครับผมแล้วก็เหลือผลสั่นนะครับผมเหลือ 4 ผลนะครับที่ยังเป็นผลเทพอยู่นะครับพวกผล legend เหลืออยู่ประมาณ 4 ผลแล้วนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำนะ ไม่รู้ว่าน้องเขาเติม dungeon map มาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ได้เติมผมต้องหาสกายแลนด์ใหม่อีกรอบนะครับว้ามาถึงแล้วนะครับอู้น้องเขาเตรียมไว้ให้อย่างดีเลยครับน้องเขามี dungeon map ด้วย บอสแสง1น้ำแข็ง1โอเคอันนี้ยังง่ายอยู่นะครับทุกคนก็อย่างที่พี่เคยบอกไปทุกคลิปนะครับว่าบอสแสงนะครับเขาจะไม่เข้ามาติดมุม bug นะครับเราต้องเป็นคนลากเขาเข้าไปนะครับ ดูนะครับหน้าเขาจะไม่ติดมุม bug เห็นไหม พอเขาถึงอย่างเงี้ยเขารีบปีนมาเลยนะครับพอเขาใช้ skill อันนี้เสร็จแล้วไปลงอย่างนี้เลยครับ skill C เลยครับ ลงมาตรงนี้นะแล้วก็ skill spam ใส่เขาไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ แบบนี้ โอ้โอ โอ้ บอสแสงตายเลยเหรอเจออย่างนี้โอ้โหบอสแสงตายนะแต่มันจะยากหน่อยนะเพราะบอสมันจะกระเด้งออกมานะครับมันก็เลยแบบวุ่นวายหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะ คนเล่นแม็กมาต้องทำใจเรื่องดันนะครับมัน skill มันไม่ค่อย combo ติดต่อกันนานเท่าไหร่นะมันแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวรี cooldown นานมากอะไรเงี้ยนะครับ เราถ้าเหลือตัวเดียวเป็นบอสน้ำแข็งก็ลงไป skill ใส่เขาเลยก็ได้ครับ แบบนี้นะครับโอเคจบละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับการโซโล่บอส2ตัว wave 20นะครับก็จะยากหน่อยนะพี่ยังไม่ชินมือนะครับที่จริงมันน่าจะ perfect กว่านี้นะถ้าพี่ไม่รีบ skill C นะครับน่าจะให้เขาเข้าไปในนั้นก่อนแล้วค่อย skill C ที่หลังนะครับอันนี้รีบไปหน่อยนะครับก็ขออภัยนะทำแบบที่พี่เคยสอนตอนแรกๆไว้นะครับให้ยัดเข้าไปในมุมก่อนแล้วค่อยออกมา skill C ใส่อีกทีนะครับ มันจะได้ง่ายกว่านี้แน่นอนครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปเหมือนผลแสงเลยนะครับ ผลแมกมามีข้อเสียตรงที่มอนระยะไกลเคลียร์ได้ช้ากว่าผลน้ำแข็งนะครับ แต่เคลียร์บอสได้เร็วกว่าน้ำแข็งแน่นอนครับ เหมือนของแสงเลยนะครับแมกมานะครับแค่แมกมาเดินทางช้ากว่าแสงแค่นั้นเองนะครับผมมีข้อดีข้อเสียประมาณนี้นะ แต่ว่า2อันนี้ก็ดีแตกต่างกันไปนะครับแมกมาเป็น skill ที่เป็น skill spam skill C เขาอะเป็น skill ที่ตรงตัวมากๆนะครับชี้ไปทางไหนคือโดนตรงนั้นเป็นส่วนแสงนี่จะเป็นการสุ่มยิงออกมาเป็นลำแสงนะครับยิงออกมาเป็นลำแสงแบบมั่วๆซั่วๆนะครับก็จะกระจายเป็นมุมกว้างนะครับแต่ส่วนแมกมาคือแนวเส้นตรงนะเวลา spam skill นะครับก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะ skill ความโหดของเขานะครับสองแสงเอ้ยสองผลนี้นะโอเค นี่ก็ถึง wave ที่ 24 แล้วนะครับผมก็เหลืออีก wave เดียวนะครับก็จะเคลียร์ได้แล้วนะทุกคนมาดูกันนะครับว่าพี่จะผ่านหรือไม่นะครับโอเคครับถึง wave บอสแล้วนะครับก็ ให้เขา finish เราไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวตัดไปตอนให้เขา finish เลยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ลงดันเป็นที่เรียบร้อยถึง wave ที่ 25 แล้วนะครับผมถ้าคลิปนี้นะครับได้ออกไปนะครับก็ใครที่เล่นแมกมาก็คงจะสาใจแล้วนะครับทุกคนขอมาเยอะมากดูผลกันโอ้ผล spin โอเคครับน้องไม่เป็นไรนะเจ้าของ ID นะครับขอขอบคุณนะครับน้องที่ให้ยืม ID มาเล่นนะครับผมก็น้องเขาเป็นคนน่ารักมากนะครับให้ยืมมาเล่นแบบว่าไม่กลัวผมเกรียนหรืออะไรเลยน้องคงจะเชื่อมั่นในตัวผมนะขอขอบคุณนะที่เชื่อมั่นในตัวพี่นะครับน้องแล้วก็ stat ของน้องที่น้องเขาอัพนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะใครที่อยากเอาไปเล่นตามนะครับก็ damage ดาบจะน้อยหน่อยนะครับแต่ damage ผลนี่รุนแรงถึงแบบตีเจ้าแป๊บเดียวตายแน่นอนครับผมก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อใครนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย